ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับล่าสุดเปิดฉากยิงกันตั้งแต่ตีสี่ของวันซึ่งอัปเดตตอนนี้เกิดการประทะกันอย่างหนักในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาครับและทางกองทัพบ,บกของไทยเองก็ขอให้ประชาชนนั้นหลีกเลี่ยงการเข้าใกล้พื้นที่ตามแนวชายแดนซึ่งก็ต้องบอกว่าเดือดระาุมากกว่าวันแรกซึ่งทหารไทยเราก็ยังถือว่าทาหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมครับสามารถยึดรถถังของขเขมรได้เป็นจํานวน6คันยิงกันไปยิงกันมาเนี่ยกลายเป็นว่าทหารขาเขมรเองก็วิ่งที่ ทิ้งรถถังซึ่งเป็นการประทะกันกับทหารพรานที่ย6สของไทยเราในคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเราครับที่ต้องบอกเลยว่าดุเดือดและความได้เปรียบเนี่ยยังอยู่ที่ไทยนะอาวุธหนักอาวุธแรงกว่ามีเป้าหมายก็คือทําลายฐานทัพที่มั่นของเขมรให้ได้มากที่สุดติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนครับหลังจาก ล่าสุดเราก็อัปเดตไป1คลิป1เรื่องกับกรณีทั่วโลกเนี่ย ออกมาเข้าข้างไทยเราเป็นจํานวนมากนะครับไม่ว่าจะเป็นอิสราเอลไม่ว่าจะเป็นชาติในอาหรับหรือว่าชาติในอาเซียนต่างก็บอกว่าคาเมรเนี่ยเป็นอาชญากรสงครามโดยเฉพาะฮุนเซนนะครับที่มีการบัญชาแนวรบด้วยตัวเองซึ่งทําร้ายพลเรือนประชาชนของไทยเราเป็นจํานวนมากโดยล่าสุดตอนนี้ครับจุดพิกัดที่เดือดที่สุดเนี่ยคงจะเป็นช่องบกกับเขาพระวิหารโดยดานคาเมรเองก็ใช้ปืนใหญ่จรวด BM21 นะครับที่เขาเหมือนเป็นอาวุธหลักแหละถล่ม ไทยเข้ายึดเนิน4-6-9แล้วก็ใช้ปืนใหญ่ปืนโคระดมยิงไทยระดมยิงใส่ฝ่ายไทยในเนิน4-0-8ซึ่งถือว่าเป็นเนินที่ยังไม่ได้สาคัญมากเท่าไหร่นะครับทหารขเขมรก็เข้ายึดเนิน4-6-9ได้สําเร็จนะแต่ว่าในส่วนของเนิน4-0-8ไทยระเวงก็ตึงกําลังอย่างแน่นหนาครับเรียกว่ายังแข็งแกร่งโดยใช้ปืนใหญ่ถล่มช่องบกเนินโนเนมที่ด่านขเขมรเนี่ยเข้ามายึดและไทยระเวงก็ปกป้องพื้นที่นี้ได้สําเร็จนะครับในพื้นที่กริย์ศึกและก็กงจากซึ่งรถถังสกอร์เปียนเนี่ย ครั้งหนึ่งครับก็มีการปกป้องปราสาทตามเมืองทมและไทยเองก็อัดต่อนะครับยึดภูมิเขือไล่ฐานคขมรเนี่ยออกจากฐานที่มั่นทันทีโดยอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ช่วงต้นคลิปครับคือมีการโจมตีกันตั้งแต่เวลาตีสีครึง่งฐานกัมพูชาเนี่ยได้เปิดฉากยิงฐานไทยอย่างดุเดือดในรอบพื้นที่ กับแนวรบปราสาทพะวิหารนะครับซึ่งถือว่าเป็นยุทธศาสตร์สําคัญเลยเพราะถ้าเกิดว่าเรายึดตรงนั้นได้เรายึดแนวรบตรงนั้นได้เนี่ยมันจะกลายเป็นความได้เปรียบของไทยเราเพราะอยู่สูงกว่าซึ่งถ้าเกิดทานเขมรอยากจะบุกยึดคืนบุกโจมตีไทยเราก็ต้องปีนหน้าผาขึ้นมา ซึ่งตอนนี้รูปแบบการรบของทานกัมพูชาเองครับก็มีการประชิดตลอดแนวชายแดนในพื้นที่กษัตริย์ศึสสสกซึ่งเป็นเขตด,ดับิดชอบของกองพันทหารราบที่21ต่อมาครับบริเวณพื้นที่กงจากรวมทหารราบเฉพาะกิจและก็กองรับพันที่2นั้นได้ทาการยิงฉากจากฝ่ายแนวของทหารไทยเพื่อเป็นการตอบโต้หลังจากทานกัมพูชาเนี่ยได้ใช้อาวุธหนักยิงเข้าใส่จากนั้นเวลาตีสี่ห้าสิบครับหน่วยเฉพาะกิจของทหารพลรานที่26ก็มีการตรวจสอบยานพาหนะซึ่งก็คาดว่าเป็นรถถังของฝ่ายกัมพูชาจอดเรียงหน้ากระดาน จำนวน6คันบริเวณพิกัดที่บอกไม่ได้ซึ่งจะตรงข้ามกับช่องปลดต่างได้ยเป็นว่ายิงกันเพียงแค่20นาทีครับต่ทหารคัมเมนเองเขาก็วิ่งปา่ราบทิ้งรถถังจำนวน6คันเนี่ยมันเยอะมากนะครับแล้วมันก็ถือว,ว่าเป็นแต้มต่อของไทยเราที่สามารถยึดได้แบบนี้อาวุธหนักของคัมเมนก็ ลดระดับลงไปอีกแล้วหลังจากนั้นครับเวลาตีสี่ห้าสนาทีครับบริเวณพื้นที่กษัตริย์ศึกทหารไทยและก็ทหารมรเองก็มีการประจําแนวประจันหน้ากาันต่อมาในเวลาตีห้าสาบครับบริเวณพื้นที่สูรูปากกล้วยฐารกัมพูชาเนี่ยเปิดฉากยิงส่วนไทยเราก็ใช้รถถังเบาสกอเปียนยิงซับพ,พอร์ตอยู่ตลอดบริเวณข้างปราสาสตตาเมืองทมส่วนในบริเวณช่องบกเองครับก็มีการใช้อาวุธปืนใหญ่ยิงซับพ,พอร์ตจากนั้นฝั่งไทยของเราเองก็มีการขอสนับสนุนจาก ปืนใหญ่ยิงลงหลังเนือนโนเนียมแล้วก็ยิงทําลายที่ตั้งรถถังพื้นที่ตรงข้ามช่องบกก็เรียกว่ากําลังฝ่ายไทยเราเองครับเริ่มที่จะเข้าตีปกป้องภูมิะเขือได้เกือบร้อยเปอร์เซนตนะ ฐานกัมพูชาเนี่ยถึงแม้ว่าจะเข้ายึดเนิน469ได้เนี่ยด้วยการใช้ปืนใหญ่และก็ปืนคอทางที่ใต้ของบริเวณช่องบกรวมไปถึงระดมยิงใส่ฝ่ายไทยในเนิน408โดยใช้ b m อ21จากอำเภอจอมกระสานะครับก็ระดมยิงไปทางซัมแตนโดยดานไทยของเราเนี่ยก็ตอบโต้ด้วยปืนใหญ่ขนาด155ม mm, ิลิเมตรและสนับสนุนการต่อต้านปืนใหญ่ซึ่งตอนนี้เนี่ยตามแนวชายแดนตลอดทั้งแนวเลยนะทั้ง4จังหวัดทั้งบุรีดามศรีสะเกดอุบลและก็สุรินเรียกว่ายังดุเดือดอย่าง ต่อเนื่องนะครับขมรนก็พยายามประชิดแนวชายแดนไทยเราก็พยายามจะยึดฐานที่มั่นเป็นพื้นที่ตั้งสําคัญเพื่อชิงความได้เปรียบก่อนช่องบอกตอนนี้เนี่ยมีการตอบโต้ระหว่างปืนใหญ่กับ BM21 แต่ว่าปืนใหญ่ของเราเนี่ยเป็นปืนใหญ่ที่หวังผลได้สามารถยิงได้ระยะถึง40กิโลเมตรนะครับในบุรีซัมแต่ทหารราบของเราและก็รถถังเนี่ยตอบโต้กําลังจะยึดพื้นที่คืนอย่างที่ผมบอกไปครับ ในโซนที่ดูเดือดที่สุดเนี่ยก็คงเป็นโซนเขาพระวิหารกับโซนช่องบกนะที่ขเขมรพยายามจะยึดชิงความได้เปรียบตรงนี้ให้ได้แต่ไทยเราก็ไม่ได้ยอมส่วนปราสาทต,ตาควายกัมพูชาก็เพิ่มกําลังขึ้นมาเป็นจํานวนมากครับหรือว่าปราสาทต,ตาเมืองทมไทยเราก็วางกําลังส่วนกัมพูชาเนี่ยพยายามเข้าตีโดยยอดล่าสุดเฉพาะในวันนี้ครับปรากฏว่ากัมพูชาเองน็อกไปทั้งหมดเนี่ย24รายด้วยกัน โอ้โหเยอะมากนะครับซึ่งก็มีรายงานข่าวจากหน่วยความมั่นคงของกองทัพภาคที่2อครับมีการเปิดเผยว่าความเสียหายหลังจากที่สู้รบกัน1วันเวันเต็มๆกลายเป็นว่า ทหารไทยเราเนี่ยเสียชีวิตไป1รายนะครับส่วนฝั่งของกัมพูชาครับโดนปืนใหญ่ไทยเราโจมตีเนี่ยตรงข้ามช่องบกนะซึ่งมีการทําลายปืนคหนึ่งร้อยจำนวนสามกระบอกและทหานกัมพูชาเองก็เสียชีวิตไปดังสิ้น24รายโอ้โหถือว่าเยอะมากนะครับแต่ก็ขอไว้อะไรให้กับทหารกล้าของไทยเราทุกนายด้วยนะที่กล้าเสียสละในการรบกับคขมรนในครั้งนี้ก็เรียกว่าความได้เปรียบของไทยเรานั้นคือการใช้ปืนใหญ่ m 1 9 8 Howitzer ฮวเซอร์ ยิงสน,สนับสนุนข้ามพื้นที่ช่องบกเพื่อโจมตีฐานปืนคอของฐานกัมพูชานะครับเบื้องต้นเนี่ยอย่างที่บอกไปทหารเขมรเสียชีวิตเป็นจํานวนมากและก็มีรายงานล่าสุดออกมาอีกแล้วครับว่าพื้นใหญ่อัตราจรล้อยางของไทยเราขนาดลํากล้อง155ม mm, มได้เข้าพื้นที่กำหนดเป้าหมายและทำลายระบบยิงจรวดหลายลำกล้องหรือว่า BM 21ของเขมรซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอจอมกระสานประเทศกัมพูชาเองนะครับ โดยก็มีวงในจากสื่อหลายสำนักออกมาบอกว่าไทยเรายิงตอบโต้ไปแล้วกลายเป็นเครื่องยิง BM21 ของเขมรที่ยิงใส่ประชาชนชาวไทยของเราเนี่ยถูกทำลายไปแล้วถึง12เครื่องด้วยกันแม่แบบนี้มันสะใจสุดๆนะครับปืนใหญ่อัตราจรล้อยางเนี่ยเป็นปืนใหญ่ที่มีระยะยิงไกลที่สุด มากกว่า40กิโลเมตรนะครับแล้วก็มีอัตราการยิง6นัดต่อนาทีผลิตในประเทศไทยเราครับซึ่งก็มีความร่วมมือจากประเทศอิสราเอลเจ้าพ่อเจ้าแม่สงครามได้ดำเนินการผลิตปืนใหญ่อัตราจรล้อ,อยางให้กับไทยเราด้วยเรียกว่าการผลิตดังกล่าวเนี่ยถือเป็นความสําเร็จที่สําคัญของกองทัพไทยเลยในด้านการพึ่งพาตนเองและก็ด้านยุทโธป,ปกรณ์ จากการขยายสายการผลิตยอย่างต่อเนื่องนี่เป็นเรื่องราวอัปเดตกับเหตุเฉพาะหน้าของไทยเราในบริแนวชายแดนระหว่างการตอบโต้ขมรที่บุกยิงไทยเรากดซึ่งตอนนี้ครับกองทัพไทยของเราเองก็มีการประนามฮุนเซนว่าเป็นอาชญากรสงครามนะที่บัญชาการรบโจมตีพลเดือนสังหารคนไทยบริสุทธิ์และก็ขอประนามอย่างรุนแรงต่อการใช้อาวุธยิงระยะไกลโจมตีเป้าหมายพลเดือน อย่างต่อเนื่องของกองทัพเขมรนะครับโดยก็มีหลักฐานที่มีอยู่เชื่อได้ว่ารัฐบาลกัมพูชาเนี่ยจะนําโดยฮุนเซนที่อยู่เบื้องหลังการโจมตีอันนาสะเทือนใจเหล่านี้โดยการกระทําดังกล่าวไม่เพียงแต่เป็นการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมเท่านั้นนะครับแต่ยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงขาดความเคารพต่อชีวิตมนุษย์และไร้การเยแสต่อสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนฐานไทยเราเองไม่ได้มีเป้าหมายการสังหารพลเรือนนะแต่ต้องการทําลายฐานที่มั่นที่เป็นยุทธศาสตร์หลักของเขมรและตอนนี้ข่าวมัน กันออกมาเยอะมากนะครับว่าไทยเราไปยึดปราสาทเขาพระวิหารจริงๆแล้วไม่ใช่แบบนั้นนะครับก็มีการออกมาถแถลงชัดเจนว่าไทยเราไม่มีเป้าหมายที่จะยึดปราสาทเขาพระวิหารคืนแต่ต้องปกป้องแผ่นดินไทยในแนวรบเขาพระวิหารเพียงเท่านั้นจากการลุกดานของด่านคำเหนะนครับและยึดหลักกติกาสากลแม้ว่าคนไดส่วนใหญ่อากแม้ว่าคนไดส่วนใหญ่เนี่ยอยากจะให้เป็นจริงตามกระแสะข่าวที่มีการลือออกมา แต่ก็ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดการสรุปครั้งนี้ทหารไทยเราไม่ได้มีเป้าหมายที่จะยึดปราสาทเขาพระวิหารนะครับอาจจะทําให้ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยเอาไปโจมตีได้ว่าไทยเราจะยึดปราสาทนี้ซึ่งในการสู้รบในแนวเขาพระวิหารเนี่ยมันสําคัญมากนะครับ เพราะว่าเป็นการปกป้องอธิปไตยของไทยเราทั้งภูมเขือโดนตัวสัตว์ตาโสมและก็ผาโมอีแดงส่วนวัดแก้วสิขาคีรีสวาที่เชิงปราสาทเขาพระวิหารนั้นเคยเป็นของไทยมาก่อนในปี2554ที่ขมรจับตัวทหารพานไทยเราไปบนวัด แล้วยึดวัดแก้วเบสิทซึ่งการสู้รบครั้งนี้ไทยเราก็ยึดวัดแก้วคืนแล้วแต่ว่ายึดเป็นฐานที่มั่นในแนวรบนะครับไม่ได้ยึดเป็นของไทยร้อยเปอร์เซตโดยเป็นยุทธศาสตร์สําคัญมากก็เลยทําไม่ตอนนี้คณะรัฐมนตรีความมั่นคง UN เนี่ยมีการเรียกประชุมสุกเฉินครับกับสถานการณ์ประทะระหว่างไทยกับขเขมรซึ่งเกิดขึ้นจากการร้องของซึ่งเกิดขึ้นจากการเรียกร้องของนายกคุณมาเนตของกัมพูชาโดยจะมีการประชุมกันในวันนี้ถ้าเกิดตามเวลาในประเทศไทยเราก็ ประมาณตีสองโดยจากประชุมกันในวันนี้นะครับตามเวลาในประเทศไทยก็ประมาณตีสองของวันซึ่งก็ถือว่าไร้พราณีจริงๆนะครับกล้าได้จะโจมตีไทยเราก่อนแต่สุดท้ายแล้วเหมือนจะไม่สู้นะครับไปเรียกร้อง UN ไปฟ้องสหป,ประชาชาติต่ตางๆนานาแต่ก็อยางดีทราบกันตอนนี้เนี่ยในหลายสื่อหลายประเทศเขารู้หมดแล้วว่ากัมพูชานั้นเป็นฝ่ายเปิดสงครามเริ่มยิงก่อนนะครับและก็ทำให้ประชาชนคนไทยได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมากอย่างสื่อของประเทศอังกฤษเองครับก็มีการ บอกว่ากัมพูชาเริ่มสงครามแล้วก็ยิงกอดสื่อจีนก็บอกว่าเหมือนกันนะกัมพูชาเนี่ยยิงกอดในสงครามเปิดไฟสงครามก่อนเนี่ยส่งบลให้พลเรือนไทยบาดเจ็บเป็นจำนวนมากหรือว่าจะเป็นไต้หวันพม่ารัสเซียเยอรมนีฟิลิปปินญี่ปุ่นอาหรับลาวและเกาหลีใต้หรือว่าสวีเดนก็มีการประนามชาวกัมพูชาเหมือนกันสำหรับการโจมตีพลเรือนหรือว่าโรงพยาบาลส่วนเกาหลีเนี่ย โอ้โหเรียกว่าอยากจะมารบกับไทยเราใจจะขาดนะครับเพราะเหมือนเขาไม่ลืมบุญคุณที่ไทยเราไปช่วยรบในสงครามเกาหลีส่งทหารไปส่งสเสบียงไปคือช่วยเหลือทุกอย่างงานนี้ผมคิดว่าขาเมนน่าจะเละนะครับถ้าเกิดยืดเยือะไปมากกว่านี้เราอาจจะใช้ริปเพนเฮอรบินรบที่อันตรายมากกว่า F16 ซึ่งยังไงก็รออัปเดตความคืบหน้ากันต่อกับสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรา ต้องบอกได้เลยว่าเป็นการรบที่ยากสําหรับทาหารไทยนะครับเพราะคำเขมรนใช้ พล,ลเรือนของตัวเองเนี่ยเป็นโลก่กำบังไม่ว่าจะเป็นจรวดหลายลำกล้อง BM21 หรือว่า IM70 เนี่ยไปวางในบ้านคนไปวางในชุมชนเพื่อที่จะป้องกันทหารไทยเราเนี่ยระดมยิงปิดเกมก็เลยส่งผลให้เราใช้ S16 ในการโจมตีเพื่อที่จะได้ความแม่นยำได้ตรงเป้าหมาย100%เรียกว่าต้องรอติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับซึ่งสำหรับผมเองก็จะพยายามอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมกันแบบนี้แน่นอนว่าที่ผมอัปเดตออกมาเนี่ยเป็นข่าวจริง100%เ เป็นข้อมูลจริงที่เชื่อถือได้100%และหากคุณผู้ชมชอบคลิปแบบนี้อัปเดตแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดดักจัดเต็มกันได้เลยและก็อย่าลืมส่งกำลังใจแรงใจให้กับทหารแนวหน้าทุกนายด้วยรวมถึงพี่น้องที่อยู่ใกล้แนวชายแดนส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันใหม่กับข่าวเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบายบาย